เรื่องรักแท้แพ้เงินทอง ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่อยู่ห่างไกลจากความวุ่นวายของเมืองใหญ่ มีชายคนหนึ่งชื่อภพ ชายหนุ่มรูปร่างผอมเกร็ง ผิวคล้ำกร้านจากแสงแดด เขาใช้แรงกายทำงานหนักทุกวัน เป็นกรรมกรแบกหาม ขับรถรับจ้าง แม้รายได้จะน้อยนิด แต่เขาก็ทำทุกอย่างเพื่อดูแลแป้ง ภรรยาที่เขารักดั่งดวงใจ ภพกับแป้งแต่งงานกันตั้งแต่ยังหนุ่มสาว เขาไม่เคยปล่อยให้แป้งลำบาก แม้ตัวเองจะไม่มีเงินซื้อของดีๆให้ แต่ก็พยายามเก็บเงิน ส่งให้แป้งได้เรียนเสริม ได้แต่งตัวดีๆ ภพรักแป้งเสมอมา ไม่เคยนอกใจ ไม่เคยเสียงดัง ไม่เคยลงไม้ลงมือ เขาเชื่อเสมอว่า ความรักแท้ไม่ต้องใช้เงินทองมากมาย แต่โลกความจริงไม่ได้งดงามเหมือนนิยาย หลังจากแต่งงานกันไม่กี่ปี ภพยังคงใช้แรงทำงานแทบทุกวัน แต่แป้งกลับเริ่มเปลี่ยนไป เธอเริ่มบ่นว่าเหนื่อย เบื่อชีวิตที่ลำบาก บ่นว่าทำไมถึงไม่มีเงินพาไปเที่ยวเหมือนแฟนคนอื่น ทำไมไม่พาไปกินร้านหรูๆ หรือซื้อของแพงๆบ้าง
ภพได้แต่ยิ้มจางๆ แล้วบอกว่า รออีกนิดนะ พี่กำลังเก็บเงินอยู่ แต่คำว่ารออีกนิดของภพดูเหมือนจะช้าเกินไปสำหรับใจที่เริ่มไขว้เขวของแป้ง แล้ววันหนึ่ง ผู้ชายคนหนึ่งก็เดินเข้ามาในชีวิตของแป้ง เขาชื่อว่าทศ เจ้าของร้านทองในตลาดใหญ่ มีรถหรู มีเงินทอง และมีคำพูดหวานหู ทศเข้ามาด้วยท่าทีใจดี แกล้งมาช่วยแป้งหิ้วของ พาไปกินของแพง พูดจาดี มีมารยาท สิ่งเหล่านั้นคือสิ่งที่ภพไม่มีเลย แป้งเริ่มหลอกลวง เธอบอกภพว่าจะไปเยี่ยมแม่ไปทำบุญ แต่แท้จริงแล้ว เธอไปอยู่กับทศ ภพไม่เคยสงสัย เขายังคงทำงานหนัก เก็บเงินทุกบาททุกสตางค์เพื่ออนาคตของเขาและแป้ง แต่โชคชะตามันไม่เคยเข้าข้างคนดีเสมอไป วันหนึ่ง ภพกลับบ้านเร็วกว่าปกติ เพราะลืมกระเป๋าเงินไว้ และแล้วเขาก็ได้ยินเสียงชายหญิงหัวเราะกันจากห้องนอนของเขาเอง เมื่อเปิดประตูเข้าไป เขาเห็นภาพที่ไม่ควรเห็น แป้งกับทศอยู่บนเตียงเดียวกับเขา หัวใจภพสั่นไหว เจ็บจนไม่มีเสียง เขาไม่ตะโกน ไม่ร้องไห้ มีเพียงรอยยิ้มจางๆ ที่เปื้อนน้ำตา ภพเดินออกจากบ้านไม่หันกลับไปอีกเลย
หลังจากวันนั้นชีวิตของภพเปลี่ยนไป เขาลาออกจากงานย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด เริ่มต้นใหม่ในเมืองที่ไม่มีใครรู้จักเขา เขาเปิดร้านซ่อมรถเล็กๆ ด้วยเงินเก็บเพียงไม่กี่พัน ใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่พูดถึงอดีต ไม่พูดถึงเธอคนนั้นอีกเลย หลายปีผ่านไป ร้านซ่อมรถของภพกลายเป็นอู่ขนาดใหญ่ เขากลายเป็นเจ้าของกิจการที่มีคนเคารพ ไม่ใช่เพราะเขารวย แต่เพราะเขาเป็นคนดี มีเมตตา และไม่เคยลืมความเจ็บปวดของตัวเอง ในขณะที่แป้งชีวิตกลับตรงกันข้าม หลังจากทดหมดความสนุก เขาก็ทิ้งแป้ง ไม่รับผิดชอบ ไม่สนใจ แป้งหมดสิ้นศักดิ์ศรี ถูกครอบครัวทอดทิ้ง ต้องทำงานในร้านอาหารเล็กๆ ด้วยใบหน้าซีดเศร้า เธอพยายามจะกลับไปหาภพ แต่เขาก็ไม่เคยหันกลับมาอีกเลย และในงานวันเปิดอู่ใหม่ของภพ แป้งมายืนอยู่ไกลๆ มองดูเขายืนยิ้มท่ามกลางผู้คน เธออยากเดินเข้าไปขอโทษ แต่ปากกลับไม่มีแรงเอ่ยคำใด สุดท้าย เธอก็หันหลังกลับ พร้อมน้ำตาที่หยดลงพื้น เงียบงัน รักแท้ไม่ใช่การมีทุกอย่างพร้อม แต่คือการยืนเคียงข้างกัน แม้ในวันที่ไม่มีอะไรเลย แต่หากใจไม่มั่นคง สุดท้ายก็จะเสียทั้งคนรักและศักดิ์ศรีไปพร้อมกัน รักแท้ ในวันที่เหลือเพียงเธอและลูก ณ หมู่บ้านเล็กๆ ที่เงียบสงบหลังฤดูฝน ภพ ชายหนุ่มวัยสามสิบต้นๆ กำลังนั่งอยู่หน้าบ้านไม้เก่า สายตาเหม่อมองไปไกลสุดขอบทุ่งนา ลมเย็นพัดโชย เสียงนกร้อง แต่ใจเขากลับหนักอึ้งเกินจะอธิบาย เขาเพิ่งเลิกงานจากโรงงานใกล้บ้าน ทำงานหาเช้ากินค่ำ วันต่อวัน ชีวิตเรียบง่ายของเขาเคยสงบ จนกระทั่งวันหนึ่งแป้งกลับมา หญิงสาวที่เคยเป็นทุกอย่างของเขา คนรักในวัยเรียน คนที่เขาฝันอยากใช้ชีวิตด้วย และคนที่ทิ้งเขาไป เพราะคำว่าเงิน วันนั้นเธอกลับมาพร้อมกับท้องโตเกือบคลอด น้ำตาเธอไหลพราก คุกเข่าต่อหน้าเขา ภพ ฉันผิดไปแล้ว ฉันไม่เหลือใครเลย อย่าทิ้งฉันนะ ภพมองเธอด้วยหัวใจที่แตกสลาย แม้จะเจ็บปวด แม้จะเคยสาบานว่าจะไม่ให้อภัย แต่เมื่อเห็นคนที่เคยรัก ยืนอยู่ตรงหน้า อ่อนแอ เหนื่อยล้า และกำลังจะเป็นแม่คน เขากลับพูดเพียงว่า กลับบ้านเถอะแป้ง เวลาผ่านไปไม่นาน เสียงเด็กร้องดังลั่นบ้านในคืนฝนพรำ พบ อุ้มเด็กน้อยแนบอก มองหน้าเธอด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน ลูกชายของเขา เด็กน้อยที่เกิดจากความรัก แม้จะเจือปนด้วยความผิดหวังในอดีต เขาตั้งชื่อลูกว่าพีค เพราะพีคคือตอนสูงสุดของชีวิตเขา แม้โลกจะโหดร้าย แต่เมื่อมีพีคเขาก็รู้สึกเหมือนได้เริ่มต้นใหม่ แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือ ขณะที่เขาเลี้ยงลูก อดหลับอดนอน แต่แป้งกลับเปลี่ยนไปอีกครั้ง เธอเริ่มแต่งตัวสวยขึ้น เริ่มหายไปบ่อยขึ้น เริ่มมีสายแปลกๆโทรเข้ามาหา จนคืนหนึ่ง แป้งไม่กลับบ้าน พบโทรหา ส่งข้อความ รอหน้าประตูทั้งคืน จนกระทั่งเช้า แป้งกลับมา ในมือของเธอไม่ใช่นมลูก แต่คือกระเป๋าเสื้อผ้า พบ ฉันขอโทษ ฉันทำไม่ได้ ฉันยังอยากมีชีวิตของฉัน ฝากลูกไว้กับเธอ เพราะฉันเชื่อว่า เธอจะดูแลเขาได้ดีที่สุด พบไม่พูดอะไร แค่มองหน้าเธอครั้งสุดท้าย ด้วยน้ำตาที่ไม่หลั่งออกมา เพราะเขาร้องไห้ในใจมานานแล้ว
เวลาผ่านไปหลายปี พีคเด็กน้อยโตขึ้นอย่างสดใส แม้ไม่มีแม่ แต่พ่อคนนี้ก็เป็นทั้งพ่อและแม่ในคนเดียวกัน เขาพาลูกไปโรงเรียน สอนการบ้านทุกคืน ทำข้าวกล่องทุกเช้า และไม่เคยพูดถึงแม่ของพีคในแง่ร้ายเลย เขาสอนลูกว่า คนเราผิดได้ แต่ต้องรู้จักให้อภัย พีคถามบ่อยครั้งว่า แม่อยู่ไหน พบยิ้ม แม่อยู่ไกลๆลูก แต่พ่อมั่นใจว่าแม่ก็รักลูกมาก จนวันหนึ่ง แป้งกลับมาอีกครั้ง ในสภาพที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอป่วย ผอมซูบ ไร้ทรัพย์สิน คนที่เธอเคยเลือกทิ้งเธอไป เธอไม่มีใครเลย นอกจากภพและลูก เธอร้องไห้ขอโทษทางน้ำตา แต่ครั้งนี้เธอไม่คาดหวังว่าจะได้อะไรกลับคืน ภพไม่พูดอะไร แค่ยื่นมือพาเธอไปนั่ง และพาลูกชายมานั่งข้างๆ พีค นี่คือแม่ของลูก พีคกอดเธอไว้แน่น แม้ไม่เคยจำหน้าได้ชัดเจน แต่หัวใจของเด็กคนหนึ่งกลับให้อภัยอย่างไม่มีข้อแม้
เรื่องราวจบลงในบ้านไม้หลังเดิมที่ไม่มีความหรูหรา แต่เต็มไปด้วยความรัก ความเสียสละและการให้อภัย พบยังคงยิ้มในทุกวัน แม้หัวใจเคยแหลกสลาย แต่เพราะเขาไม่เคยทิ้งความดี โลกจึงไม่เคยทิ้งเขา บางครั้งคนที่เราเจ็บปวดที่สุด คือคนที่เรารักที่สุด แต่จงเชื่อเถอะว่า ความรักแท้จะไม่ทอดทิ้ง แม้ในวันที่เหลือเพียงเงา ดวงดาวที่ดับในเงาจันทร์ เรื่องราวของ ย้อย หญิงสาวผู้หลงไหลในความสวย ความรวยและแสงสี จนลืมคุณค่าของหัวใจที่แท้จริง ย้อยเกิดในครอบครัวยากจน บ้านของเธอปลูกอยู่ริมคลองเล็กๆ พ่อแม่เป็นคนซื่อ มือหยาบกร้านจากการหาบของไปขายทุกวัน แต่ย้อยไม่อยากเหมือนพ่อแม่ เธอฝันอยากมีผิวขาว อยากขี่รถหรู ใส่ทองเต็มตัว ในวัย สิบหก ย้อยเริ่มเปลี่ยนตัวเองจากเด็กบ้านนอกธรรมดา กลายเป็นสาวแต่งหน้าแรง ใส่เสื้อผ้ารัดรูป เที่ยวกลางคืน เริ่มดื่มเหล้า สูบบุหรี่ และเชื่อว่า ความสวยจะพาเธอหนีความจนได้ เธอมีผู้ชายคนแรกตอนอายุ สิบเจ็ด เป็นเสี่ยเจ้าของร้านทอง อายุเท่าพ่อ แต่ย้อยไม่แคร์ เพราะเสี่ยให้เงิน ให้ของ ให้ความหรูหรา แม้จะรู้ว่าเขามีเมียอยู่แล้ว ย้อยเริ่มหายออกจากบ้าน พ่อแม่ห่วง แต่เธอกลับตะคอกกลับว่า อย่ามายุ่งกับชีวิตหนู หนูจะไม่อยู่อย่างพวกพ่อแม่ที่ลำบากไปวันๆ เธอท้องตอนอายุ สิบแปด เสี่ยไม่รับผิดชอบ และนี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ค่อยๆดับลงทีละนิด ย้อย มีลูกแต่ไม่เคยเลี้ยงลูก เธอฝากแม่เลี้ยงแล้วออกไปเที่ยวกับผู้ชายคนใหม่ เปลี่ยนผู้ชายไปเรื่อยๆ ชีวิตวนเวียนอยู่กับแสงไฟ ผับบาร์ และหนี้พนัน แม่ของเธอน้ำตาไหลทุกคืน อุ้มหลานไว้ในอ้อมแขน ถามตัวเองซ้ำๆ เราผิดที่เลี้ยงลูกยังไง เวลาผ่านไป ย้อยแก่ขึ้น ใบหน้าที่เคยสวยเริ่มโรยรา แต่จิตใจยังไม่ยอมแก่ตาม เธอยังออกหาผู้ชาย หาเงินทางลัด กระทั่งวันหนึ่ง ลูกชายที่โตขึ้น เริ่มถามว่า แม่เคยรักผมบ้างไหม ย้อยอึ้งไป น้ำตาไหล เธอไม่รู้จะตอบว่าอะไร เพราะในความทรงจำ เธอแทบไม่เคยเลี้ยงเขาเลย ช่วงสุดท้ายของชีวิต ย้อยล้มป่วย ไม่มีใครเหลียวแล แม้แต่ลูกชายที่วันนั้นไม่ใช่เด็กน้อยอีกต่อไป เขากลายเป็นชายหนุ่มผู้เย็นชา เหมือนกำแพงสูงที่สร้างขึ้นจากบาดแผลในใจ ย้อยร้องไห้คนเดียวในโรงพยาบาล ไม่มีเพื่อน ไม่มีครอบครัว ไม่มีใครเลย ก่อนสิ้นลมหายใจ ย้อยกระซิบเบาๆว่า ขอโทษนะลูก แม่มันเห็นแก่ตัว ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ แม่จะไม่ทิ้งลูกเลย แต่กาลเวลาไม่มีวันย้อนกลับ ดาวที่เคยสว่างในเงาจันทร์ ค่อยๆ ดับลง ท่ามกลางความเงียบงัน
อย่าหลงลืมคนที่รักเราจริง เพื่อไปไขว่คว้าสิ่งจอมปลอมที่มีแสงวาว ความสวยไม่ใช่ทุกอย่าง แต่ความรับผิดชอบคือสิ่งที่ทำให้เรามีคุณค่าในสายตาคนที่รัก ชีวิตอาจเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกเส้นทางของเราได้ อย่าให้มันพาเราไปตกต่ำจนเกินแก้
ดอกไม้ในเงาไฟ เสียงนาฬิกาไม้ในบ้านไม้หลังเก่า ดังท่ามกลางความเงียบ ก้องภพ เด็กชายที่เคยวิ่งเล่นอยู่ข้างฝาเรือนที่ผุพัง บัดนี้เติบโตเป็นชายหนุ่มรูปร่างสันทัด ใบหน้าหล่อคม ผิวคล้ำจากการทำงานหนักตั้งแต่เด็ก เขาคือผลพวงของชีวิตย้อย ผู้หญิงที่เคยถูกตราหน้าว่า ร่าน ร้าย และไร้ค่า แต่วันนี้เขาแบกชื่อของแม่ไว้บนไหล่ ทั้งความเจ็บ ความอับอาย และความจริงที่ไม่มีใครรู้ แม่ไม่ได้เลว แต่แม่ผิดพลาด คำพูดสุดท้ายของย้อยก่อนจากไปยังฝังอยู่ในใจของเขา หลังแม่เสียด้วยโรคตับ ก้องภพอายุเพียง สิบสี่ ปี ต้องลาออกจากโรงเรียนกลางคัน หาเงินเลี้ยงตัวเอง ทำงานในโรงกลึง กลางเมืองจนโต พอจะเปิดอู่ซ่อมออดเล็กๆ แต่ไม่มีวันไหนเลยที่ชื่อแม่จะไม่ถูกกระซิบวิจารณ์
แม่มันเคยเดินตามแขกทั้งตลาด ลูกก็ไม่พ้นสายเลือด เสียงเหล่านั้นดังขึ้นทุกครั้งที่เขาพยายามจะเริ่มใหม่ เขาคบผู้หญิงคนหนึ่ง น้ำฟ้า ลูกสาวเจ้าของร้านทอง เธอเป็นคนดีและเข้าใจเขา แต่ครอบครัวของเธอไม่เคยยอมรับ จะให้ลูกฉันไปแต่งกับลูกของอีย้อยหรอ เลือดต่ำแบบนั้นจะเป็นพ่อของหลานฉันไม่ได้ ก้องภพไม่พูดอะไร เขาเพียงกลับมานั่งหน้ารูปถ่ายของแม่ รูปสีเปียเก่าๆ ที่แม่แต่งหน้าเข้มและยิ้มจางๆ วันหนึ่ง เขาตัดสินใจเขียนจดหมายเล่าเรื่องแม่ทั้งหมด ว่าแม่ไม่เคยทำร้ายใคร ว่าแม่หาเงินเลี้ยงเขาทุกบาท โดยไม่เคยขอใคร ว่าแม่ยอมอด ยอมเจ็บ ยอมถูกตราหน้า เพื่อให้เขามีวันนี้ เขานำจดหมายนั้นไปฝากไว้กับน้ำฟ้า และหายไปจากชีวิตเธอ
ความผิดพลาดของพ่อแม่อาจกลายเป็นเงาหนักที่ลูกแบกไว้ตลอดชีวิต แต่ลูกที่ดีจะไม่ยอมให้เงานั้นกลืนแสงในใจตัวเอง เขาอาจเกิดจากบาปของแม่ แต่เขาจะจบชีวิตด้วยบุญของตัวเอง เงาที่กลับมา เงาแดดยามเย็นทอดผ่านซากตึกเก่าในย่านการค้าเดิม ที่เคยคึกคัก บัดนี้เงียบเหงาราวถูกทิ้งไว้กับความทรงจำ ก้องภพจอดรถกระบะสีดำหน้าร้านทองที่เคยเป็นของครอบครัวน้ำฟ้า ประตูเหล็กสนิมขึ้น รวงข้าวทองหายไป เหลือเพียงป้ายเก่าที่ซีดและหล่นไปครึ่งหนึ่ง คนในชุมชนยังจำเขาได้ นั่น ไอ้ก้อง ลูกอีย้อย กลับมาแล้ว เขาไม่สนใจเสียงเรียกเหล่านั้น มือใหญ่ที่เต็มด้วยรอยแผลจากการทำงาน จับกล่องของขวัญเล็กๆ เดินตรงไปยังบ้านไม้ชั้นเดียวที่ทรุดโทรมหลังร้านทองเดิม ภายในบ้าน น้ำฟ้ากำลังเช็ดน้ำตาข้างเตียงของพ่อฟ้า ผู้เคยเย่อหยิ่งและดูแคลนก้องภพในวันนั้น บัดนี้นอนเป็นคนไข้ติดเตียง พูดไม่ได้และใช้เพียงสายตาสื่อสาร กิจการครอบครัวล้ม เพราะพ่อไปค้ำประกันให้ญาติหนี้สินพัง เหลือเพียงบ้านไม้ผุผุและลูกสาวที่ต้องทำงานรับจ้างทุกอย่าง เพื่อประคองชีวิตและพ่อที่ป่วย น้ำฟ้าเหลือบเห็นเงาในประตู ก้องภพยืนอยู่ตรงนั้น ใส่เสื้อช่างเรียบง่าย ผมหยักศกตามธรรมชาติ ใบหน้าผอมลง แต่แววตาแข็งแกร่ง เขาไม่พูดคำทักทาย เขาเพียงวางของขวัญลงบนโต๊ะ และหยิบแผ่นพับเล็กๆ ยื่นให้เธอ นี่คือบ้านพักคนชราแห่งใหม่ที่ผมสร้างเอง ถ้าน้าอยากย้ายไปอยู่ที่นั่น ผมยินดีดูแลให้หมดครับ น้ำฟ้านิ่ง ไม่รับ ไม่ปฏิเสธ ทำไม กลับมา ก้องภพตอบเบาๆ เพราะผมเคยจากไปในวันที่ไม่มีอะไร และวันนี้ผมกลับมาในวันที่ผมมีทุกอย่างที่จะดูแลคุณได้ น้ำฟ้าน้ำตาคลอ เธอเคยเสียใจที่เขาหายไป แต่ก็เข้าใจว่าเขาไปเพื่อเอาชนะคำดูถูกของพ่อเธอ แต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับตาลปัตร เธอคือคนที่เหลือแค่ศักดิ์ศรีกับพ่อที่ช่วยตัวเองไม่ได้ และเขาคือคนที่เคยถูกปฏิเสธ แต่กลับเป็นคนที่ยื่นมือกลับมาช่วย โดยไม่คิดบัญชีแค้น วันต่อมา ก้องภพย้ายพ่อฟ้าไปอยู่บ้านพักที่เขาสร้างขึ้นเอง มันไม่หรูหราแต่เต็มด้วยความอบอุ่น มีเจ้าหน้าที่คอยดูแล มีต้นไม้ มีเสียงดนตรีไทยเบาๆ กลางวัน และมื้ออาหารตามใจคนแก่ น้ำฟ้าอาสามาเป็นแม่บ้านดูแลที่นี่ และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่เธอได้เห็นว่าชายคนที่เธอเคยรัก และพ่อเธอเคยดูถูก วันนี้ได้กลายเป็นผู้ให้โดยไม่เอ่ยถึงอดีตแม้แต่คำเดียว
คืนหนึ่ง ใต้เงาโคมไฟในบ้านพัก น้ำฟ้านั่งเงียบ หันไปถามก้องภพที่กำลังเช็ดโต๊ะ คุณไม่เคยโกรธพ่อฉันเลยหรอ เขาหยุดมือแล้วเงยหน้าขึ้นช้าๆ เคย แต่ถ้าผมมัวแต่โกรธ ผมก็คงไม่ได้สร้างอะไรเลย ผมไม่อยากให้ใครเห็นค่าผม เพราะแค่ผมร่ำรวย ผมอยากให้เขาเห็นว่าผมเป็นคนดี โดยต้องไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้ว น้ำฟ้าเงียบ ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะซึ้ง และรู้ว่าผู้ชายที่ดีที่สุดในชีวิตเธอ ยืนอยู่ตรงหน้าเธอแล้ว ก้องภพไม่ได้ตอบโต้ด้วยความแค้น เขาพิสูจน์ตัวเองด้วยการเป็นคนดีให้สุด และมอบโอกาสใหม่ให้คนที่เคยปฏิเสธเขา เพราะเขารู้ว่า เราไม่จำเป็นต้องลบอดีต ขอแค่เราทำให้ปัจจุบันงดงาม พอแล้ว ความรักแท้ไม่ใช่การแย่งชิง แต่คือการกลับมาในวันที่เราไม่จำเป็นต้องเอาชนะใคร และเลือกให้อภัย เพราะใจเรามีมากพอที่จะมอบสิ่งดีให้โลก แม้ในวันที่โลกเคยโหดร้ายกับเรา